สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอนมูล อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทย เพื่อนำจตุปัจจัยไปบูรณปฏิสังขรณ์วัดดอนมูล โดยสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า โดยชาวบ้านดอนแห้ง และตั้งชื่อวัดว่าวัดดอนมูล ต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านดอนมูลด้วย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระครูสิรินันทวิทย์ เจ้าอาวาสและชาวบ้าน ร่วมกันสร้างอุโบสถหินอ่อนขึ้นใหม่แทนหลังเก่า มีรูปทรงคล้ายเรือสำเภาเงิน สำเภาทอง ภายในประดิษฐาน สมเด็จพระพุทธนิมิตมิ่งมงคลประทานพรเลิศอุดมบารมี หรือหลวงพ่อประทานพร เป็นพระพุทธรูปสำริดศิลปะคันธาระ และพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะเมืองน่านอีกสามองค์ หรือหลวงพ่อสามพี่น้อง อายุกว่า สองร้อย ปี วัดดอนมูลได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด มีพระครูสิรินันทวิทย์เป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุจำพรรษา แปด รูป และสามเณร สามสิบแปด รูป โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารบวรธรรม เป็นอาคารอเนกประสงค์สูง สาม ชั้น สร้างทดแทนหลังเดิมที่ถูกไฟไหม้ โดยชั้นหนึ่งใช้เป็นห้องประชุม ชั้นสองเป็นที่จำวัดของพระภิกษุสามเณร และชั้นสามใช้เป็นห้องปฏิบัติธรรม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพความเสียหายจากไฟไหม้ศาลาอเนกประสงค์หลังเก่า เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ทำให้ตัวอาคารพระพุทธรูปหนังสือและเอกสารเสียหายทั้งหมด แล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้สามเณรนักเรียนจำนวน สามสิบห้า รูปที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนันทบุรีวิทยาพระปริยัติธรรมถวายรายงานผลโครงการตามพระราชดำริเรื่องสุขภาพอนามัยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์สมส่วนรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการด้านการศึกษาสามเณรนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านระบบสื่อสารและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาต่างๆช่วยให้ผลการเรียนดีขึ้น ด้านงานอาชีพศึกษาเรื่องระบบสหกรณ์ฝึกงานอาชีพช่างยนต์และช่างไฟฟ้ารวมถึงทดลองปลูกข้าวในแปลงนาสาธิตและร่วมกิจกรรมปลูกป่าในโครงการรักป่าน่านด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมีกิจกรรมศิลปะตัดกระดาษลายไทยการสกัดเป็นสีย้อมผ้าจากใบไม้ ปัจจุบันโรงเรียนนันทบุรีวิทยาตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีสามเณรนักเรียน สามร้อยสอง รูปบริหารจัดการเน้นการมีส่วนร่วมของทุกกลุ่มสามเณรนักเรียนสำเร็จการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพได้รับยกย่องได้รับรางวัลและประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงเป็นกำลังช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาและพัฒนาประเทศชาติให้ยั่งยืน เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเพียงทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในพิธีปฐมฤกษ์สมโภชองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองนครน่านอายุกว่าหกร้อยปีซึ่งถูกผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากแขวงชัยบุรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทำให้แกนยอดองค์พระมหาธาตุด้านบนสุดมีสภาพเอียงและสายลวดที่ยึดยอดฉัตรขาดทั้งวัดและพุทธศาสนิกชนจึงดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยและได้จัดพิธีสมโภชองค์พระมหาธาตุขึ้น จากนั้นเสด็จเข้าพระวิหารทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระเจ้าอุ่นเมืองพระประธานประจำพระวิหารทรงพระสุหร่ายพระเจ้าทันใจยอดธงแช่แห้งวัตถุมงคลที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นเป็นรุ่นแรกในประวัติศาสตร์ การจัดสร้างพระยอดธงใช้มวลสารทองหุ้มองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งชนิดเดียวกันในการจัดสร้างยอดฉัตรทองคำในการบูรณะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสร็จแล้วทรงเปิดพระอนุสาวรีย์เจ้าพญาครานเมืองซึ่งทางวัดและผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะถึงคุณงามความดีของเจ้าพญาครานเมืองอดีตเจ้าผู้ครองนครน่านผู้ทรงโปรดให้สร้างพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งเพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระพิมพ์เงินพิมพ์คำจากกรุงสุโขทัยมาประดิษฐานและย้ายเมืองจากเมืองวรนครมาตั้งอยู่บนดอยภูเพียงแห่งนี้ พร้อมทรงทำนุบำรุงพระศาสนาให้รุ่งเรืองสืบทอดเป็นมรดกอารยธรรมอันล้ำค่ามาจนถึงปัจจุบัน วัดพระธาตุแช่แห้งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเป็นพระอารามหลวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีพระชยานันทมุนีเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม หนึ่งร้อยแปด รูป
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเปิดประชุมวิชาการนานาชาติ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวทรงเปิดประชุมวิชาการนานาชาติของสมาพันธ์นักชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลแห่งภาคพื้นเอเชียและโอเชียเนียครั้งที่ สามสิบ และการประชุมนานาชาติด้านชีวเคมีและชีววิทยาระดับโมเลกุลครั้งที่ แปด ซึ่งสาขาชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและภาคีเครือข่ายขององค์กรชีวเคมีระดับนานาชาติ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ความก้าวหน้าของวิทยาการด้านชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลตลอดจนเผยแพร่ผลงานวิจัยและนวัตกรรมสร้างเครือข่ายงานวิจัยกับนักวิทยาศาสตร์ระดับแนวหน้าของโลก ในการนี้ทรงฟังบรรยายพิเศษจากเซอร์เกรกอรีพอลวินเทอร์นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในหัวข้อแอนติบอดีและแอนติบอดีเลียนแบบเสมือนเพื่อใช้เป็นยาทางเภสัชกรรม มีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้การรักษาของโคลโนแอนติบอดี การพัฒนาเทคโนโลยีสร้างและดัดแปลงโมเลกุลของแอนติบอดีให้มีประสิทธิภาพสูงและมีความเสี่ยงเป็นสิ่งแปลกปลอมลดลง นำไปสู่การพัฒนายากลุ่มใหม่จากชีวโมเลกุลซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการรักษาโรค สำหรับการประชุมในครั้งนี้จะเป็นการขยายฐานทรัพยากรบุคคลสาขาชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลที่มีความรู้ความสามารถและการได้รับการยอมรับในคุณภาพของวิทยาการบุคลากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยอันจะนำไปสู่โอกาสในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการและวิจัยอย่างยั่งยืน หลังเสร็จสิ้นการประชุมพระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรหม่อมราชวงศ์ชิษณุสันต์สวัสดิวัฒน์นำเซอร์เกรกอรีพอลวินเทอร์เฝ้าเพื่อศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพมีมติมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การวิจัยและพัฒนาการสอนเทคนิคศึกษาและสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิมีมติมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐแก่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี พร้อมกันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษารับปริญญาบัตรจากทั้งสองสถาบันรวม สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเกิดจากการรวมตัวของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพระนครใต้สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพและสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตบพิตรพิมุขมหาเมฆ เป็นศูนย์รวมทั้งในกลุ่มการบริหารจัดการกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์ ปัจจุบันเปิดสอนระดับปริญญาเอกโทและตรีจำนวนเจ็ดคณะหนึ่งวิทยาลัยและหนึ่งสถาบันการบินแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิมุ่งมั่นจัดการศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยีชั้นสูงที่มีคุณภาพสร้างงานวิจัยนวัตกรรมเชิงพาณิชย์และเน้นการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวทั้งที่ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีศูนย์นนทบุรีและศูนย์สุพรรณบุรีจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจนถึงปริญญาเอกในหกคณะ
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแถลงข่าวการจัดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชา สืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงเตรียมส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงโดยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากจัดพื้นที่สาธิตอาทิแปลงพืชในโรงเรือนเพื่อประหยัดพื้นที่อย่างการปลูกมะเขือเทศเชอรี่พันธุ์กลิตเตอร์การปลูกคะน้าฮ่องกงที่ใช้ระบบน้ำหยดจากพลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนภายนอกโรงเรือนจัดทำแปลงสาธิตอาทิสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ แปดสิบแปด และ เก้าสิบ สาวรส ห้า สายพันธุ์ฝรั่งพันธุ์หงเป่าสือเพื่อเป็นพืชทางเลือกแก่เกษตรกร นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้พิจารณาโครงการต้นแบบจากงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์อาทิชากัญชงผลไม้อบแห้งผงปรุงรสจากผักผลไม้ ในช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริภายใต้แนวคิดเฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริจากขุนเขาสู่ชาวเราและชาวโลกและเป็นครั้งแรกของการเปิดบ้านชนกาธิเบศรดำริให้ประชาชนได้เข้าไปเรียนรู้อาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในการแก้ปัญหาฝิ่นความยากจนและปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยต้นแบบนำร่องที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ การจัดแสดงผลสำเร็จจากการวิจัยอาทิกุหลาบตัดดอกกุหลาบกระถางพันธุ์ใหม่โลชั่นกันแดดจากสารสกัดดอกเอเดลไวส์ชาอัดแผ่นหรือผูเออชาสกัด ภายในงานยังมีกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆอาทิการตรวจสุขภาพช่องปากจากคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่การประเมินภาวะสมดุลกายใจด้วยไบโอฟีดแบ็กบนรถโมบายเพื่อนใจ การเขียนเทียนการปั่นเส้นใยกัญชงของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดาวม่างชนเผ่าม้งอำเภอแม่ริมและยังมีผลิตภัณฑ์อีกกว่า แปดร้อย รายการวางจำหน่ายในงานสำหรับสินค้าใหม่ในปีนี้อาทิชุดผลิตภัณฑ์ชาโครงการหลวงเทิดพระเกียรติวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาข้าวโพดหวานสองสีพิเศษผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผักชนิดเม็ดเคี้ยวและชนิดผงที่คิดค้นและจดสิทธิบัตรโดยคนไทย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ